ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการ cranking test นะครับ ดูแบตเตอรี่ความสามารถในการสตาร์ทครับ โดยใช้เครื่องวัดค่า CCA แบตเตอรี่นะครับ ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้ใช้มาประมาณเกือบ สอง ปีครับ อ่า ใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบสี่ millisec นะครับ cranking ถือว่า low นะครับ ถือว่าต่ำแบตดึงไปเหลือแค่ แปด โวลต์กว่าๆก็แบตลูกนี้ถือว่ายังเล็กอยู่กับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูการทดสอบอีกหนึ่งอย่างก็คือทดสอบการชาร์จนะครับ การชาร์จของเครื่องยนต์นะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนลงมา อ่า charging test อ่า ตอนนี้เขาบอกให้กดคันเร่งนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบ สัก ห้า วินาทีนะครับ อ่า ถ้าพร้อมแล้วก็กด enter เลยครับ ผมพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวรอบเราประมาณ สองพันห้าร้อย รอบ ห้า วินาทีครับอ่า การทดสอบถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ ตัวนี้คือในส่วนของการทดสอบแบตเตอรี่นะครับ ว่าเหมาะสมกับการที่จะนำไปใช้งานหรือเปล่านะครับ ในเครื่อง test แบตเตอรี่ซึ่งราคาไม่สูงมากนักนะครับสำหรับเครื่องทดสอบค่า CCA เหล่านี้นะครับ ก็โอเคอยู่เครื่องระบบชาร์จถือว่าดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ